สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่นเกมนะครับผมหาเงินเข้าทูมอนีวอลเล็ตนะครับสำหรับแอปตัวนี้นะครับมันจะเป็นแอปเล่นเกมเก็บสะสมคะแนนเหรียญนะครับเกมมันจะเป็นเกมผสมผลไม้นะครับนี่นะครับทุกคนก็จะเป็นเกมผสมผลไม้แบบนี้นะครับเอาผลไม้นะครับผมที่เหมือนกันนะครับมาผสมกันแบบนี้นะครับจะสังเกตนะครับผมว่าเราจะได้รับเหรียญตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับ นี่นะครับผมเอาผลไม้ที่เหมือนกันนะครับผมมาผสมกันนี่เองนะครับนี่นะครับถ้าเป็นนะครับผมส้มก็เอาให้อยู่กับส้มนะครับมะนาวนี่นะครับผมเอาให้อยู่กับมะนาวแบบนี้เลยนะครับผมก็หลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับเราจะได้รับเหรียญมาเห็นไหมครับว่างๆก็สามารถมาเล่นได้นะครับแต่ว่ามีข้อเสียนิดนึงนะครับเพราะว่ามันใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมและอาจจะมีโฆษณาบ้างนะครับและเหรียญที่เราได้มานะครับสามารถนะครับผมมาแลกเปลี่ยนเป็นทูบิลิวเลตตรงหน้านี้ได้เลยนี่เองนะครับแล้วก็จะมีจากการที่เราทําธารกิจต่างๆนะครับก็จะได้รับ นี่นะครับคะแนนสีเหลืองนะครับผมสามารถมาแลกเปลี่ยนตามที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มีคะแนนสีเขียวด้วยนะครับนี่นะครับผมก็สามารถแลกเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับแล้วที่สําคัญนะครับผมใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับสามารถนะครับผมมารับ20คะแนนฟรีได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูธีการดาวนโหลดกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับผมสําหรับคนที่สนใจนี่เองนะครับ แล้วสำหรับที่การดาวน์โหลดนะครับผมให้เข้ามาที่คําอธิบายนะครับจะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนที่เป็นลิงก์สีฟ้านะครับผมคําว่าแอปสร้างรายได้เสริมนะครับผมตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมลิงก์สีฟ้าตรงนี้นะครับพอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมคําว่ารับด่วนนั่นเองนะครับหรือว่าจะกดดาวน์โหลดตรงนี้ด้านล่างก็ได้เช่นกันนะครับผมนี่นะครับมันก็จะพาเราเข้าไปที่เพจสโตร์นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับอย่างแรกนะครับให้เรามากดนะครับผมที่รูปนี้นะครับทุกคนเหมือนเป็นรูปคนนะครับแล้วก็จะเป็นตั้งค่ากดเข้าไปเลยนะครับให้เรานะครับผมเข้ามาลงทะเบียนก่อนเองนะครับก็จะมี Facebook แล้วก็ Google นะครับก็เลือกเลยนะครับผมว่าเราจะลงทะเบียนผ่านอะไรนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนหลังจากนะครับผมที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นรางวัลมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทําการรีวิวนะครับผมแอปตัวนี้อย่างละเอียดนะครับมันเป็นแอปนะครับผมสร้างเลยได้เสริมนะครับเล่นเกมเก็บคะแนนเหรียญต่างๆนะครับผมจากการทำธุรกิจนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยนะครับใครที่ดาวน์โหลดมาใหม่นะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับทุกคนที่เป็น id นะครับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับเรานะครับผมสามารถใส่ id ตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับทุกคนก็สามารถใส่ไปตามนี้ได้เลยนะครับ102 43 968เนะครับเราก็จะได้มาอยู่ที่20คะแนนแบงค์เขียวตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งปุ่มสื้อเหลืองตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็จะได้นะครับผมมาเก็บสะสมตรงนี้นั่เองนะครับนี่นะครับจะเป็นคะแนนแบงค์เขียวนะครับหรือว่าเป็นคะแนนเหลียงตรงนี้นะครับจะสามารถนะครับแลกเปลี่ยนเป็นวอลเล็ตได้นั่นะครับวิธีการทํานะครับทุกคนจากการเล่นเกมนะครับก็มากดตรงนี้ได้นะครับปุ่มสีเหลืองนะครับผมคำว่าเริ่มเกมนะมันจะมีโฆษณาเดี๋ยวเรารอดูจนจบ หลังจากที่เราดูโฆษณานะครับผมจนจบแล้วนะครับเขาก็จะให้เรานะครับผมเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับมันเป็นเกมนะครับผมผสมผลไม้ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนวิธีการเล่นเกมนะครับผมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ ก็พยายามนะครับผมผสมผลไม้อันที่เหมือนกันนะครับผมมันอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับทุกคนแค่นี้นะครับเราจะได้รับเหรียญด้านบนตรงนี้มานะครับเห็นไหมครับเหรียญตรงนี้นะครับสามารถนะครับผมเก็บสะสมแลกเปลี่ยนด้านบนตรงนี้ได้นะครับสามารถนะครับผมเข้ามาดูรายละเอียดนะครับผมมันจะแลกเปลี่ยนเป็นทูมนิยเลตโดยตรงเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูได้นะครับทําภารกิจต่างๆนะครับผมตามนี้นะครับเราก็จะได้รับเหรียญตามนี้ไปเลยนะครับผมเห็นไหมครับแต่ละภารกิจนะครับสามารถมาอ ร,ร่วมผลไม้หรือว่าทำภารกิจรับหัวใจประมาณนี้นั่เองนะครับแล้วก็นะครับทุกคน จะมีตรงนี้นะครับผมรางวันนะครับรางวันนะครับถ้าเราเก็บนะครับผมคะแนนหัวใจนะครับตามที่กําหนดเราก็จะได้นะครับผมรับเป็นคะแนนแบงค์สีเขียวมัน่นเองนะครับแล้วก็นะครับผมจะมีหลายฟังก์ชันมากมายนะครับสามารถมาดูได้นะครับผมดูโฆษณาประมาณนี้นะครับถ้ามันครบตามที่เขากําหนดไว้นะครับผมเห็นไหมครับ60วินาทีนะครับเราจะได้มาอยู่ที่5หัวใจนั่นเองนะครับผมดูนะครับว่านะครับผมมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับถ้ามันเต็มหลอดนะครับเราก็จะได้หัวใจไปนี่นะครับดูโฆษณาประมาณ60วิประมาณนี้ แต่ว่านะครับผมไม่ต้องไปเล่นของเขานะครับผมประมาณนี้นะครับแล้วก็นะครับทุกคนมีนะครับผมภารกิจมากมายนะครับผมว่าจะเป็นการเชิญเพื่อนแต่หลักๆมันจะเป็นการเล่นเกมตรงส่วนนี้นั่นเองครับสามารถเข้ามาเล่นเกมได้นะครับแล้วที่เข้ามาใหม่นะครับผมจะเป็นอันดับตรงนี้นะครับใครนะครับผมที่มีสกิลนะครับช่องทางต่างๆนะครับสามารถนะครับผมเข้ามานะครับตรงนี้นั่นเองนะครับทุกคน แล้วนะครับผมสําหรับวิธีการแลกเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นตรงนี้นั่นเองครับเหรียญนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับสาหรับเหรียญนะครับทุกคนก็จะแลกเปลี่ยนนะครับผมถอนเข้าทูมูนิวเลตได้นะครับคะแนนเหรียญมันก็จะแลกตามนี้เลยนะครับสามารถดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็จะมีแบงค์นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมสําหรับคะแนนแบงค์ตรงนี้นะครับมันจะได้ยากนะครับเพราะว่ามันต้องเชิญเพื่อนนะครับผมทำธุรกิจถึงจะสามารถถอนได้นะครับผมเลยแนะนํานะครับผมให้เก็บสะสมเป็นคะแนนเหรียญตรงนี้เอาแล้วกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีเงื่อนไขเลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้เลยนะ